คลิปนี้สุ่มเล่นแรงค์มาสเตอร์สี่ดาวนะคะ ตอนนี้พี่ก็จะมาลงที่โรงงานนะคะ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
เอาซันติโนมาก็เลยจะว่าจะอยู่ข้างบนแล้วค่อยวาร์ปลงไปนะคะ
ได้ปืนแล้ว
นี่ก็ลงมาไม่รู้ว่าศัตรูมีไหมไม่รู้นะ วาร์ปปุ๊บ ขึ้นไป เออมาเก็บของก่อน วาร์ปลงมาเก็บของก่อน แล้วก็จะวาร์ปขึ้น เราต้องทำเวลานะคะ skill นี้ ทักษะการเล่นแบบนี้เราต้องทำเวลาถ้าเอาซันติโนมา ตอนนี้ก็ว่าได้ปืนแล้วก็ว่าจะขึ้นมาดู แต่ว่าเพื่อนตุยแล้วอ่ะ มันกดดันมากเลย เพื่อนเพื่อนในทีมตุยสองคนอ่ะ เราจะต้องไปหาเหรียญแล้วล่ะ เดี๋ยวปล่อยซันติโนไปก่อน ขึ้นมาปุ๊บรอซันติโนทำงาน ลงมา มาแตะเหรียญจะไปชุบเพื่อน
ช่วยด้วย
แต่คือพอลงมาแตะเหรียญปุ๊บ
I'm being hunted.
เอาพี่โดล่าค่ะ ตอนนี้ลงมาแตะเหรียญโดล่า แตะเหรียญก็วาร์ปขึ้นไม่ทันแล้วล่ะ มันหมดเวลาแล้วอะซันติโนเสียแผนการหมดเลย แต่ตอนนี้โดนล่านะคะ ไม่รู้จะวิ่งไปยังไงดี ว่าจะไปทางไหนดีไม่รู้นะคะ โดนล่ามาแล้วตัวล่า ปล่อยซันติโนไป วาร์ปมาคืน วาร์ปไปวาร์ปมาว่าตัวล่ามันจะมาทางไหน โดนมาแล้วโดน อ้าว ตัวล่ามันทำไมมันนิ่งอย่างนั้นนะอ้าวหายไปไหนแล้วไม่รู้ แล้วก็ว่า อ้าว มาสกัดข้างหน้าอีกตัวล่า ตอนนี้ได้สกาสามนะคะ มา ใครจะมาเอาล้มไปหนึ่งตัว ใครมันจะมาล่า ไหนนี่หลังหินนี่แหละ ยิงไปแล้วตัวหนึ่ง ไหน นี่ ยิงมัน
Double kill.
ตุยไปตัวที่สองล้มไปตัวที่สาม เอากำลังจะยิงคนในทีม คนในทีมตั้งไอโว คลิปนี้พี่ก็สุ่มเล่นนะคะ
ของอยู่นี่
สุ่มเล่นมาสเตอร์สี่ดาว
Kill.
คลิปนี้ ตอนนี้พี่ก็ได้มาสามคิวแล้ว ตัวล่ามันรู้มันอยู่ทางไหนไม่รู้ ยิงติดตัวไหนก็ไม่รู้เนี่ย ได้มาสามคิว เก็บศพนะคะ ที่ยิงไว้ ตานี้สกาสาม แต่ตัวล่าก็ไม่รู้หายตัวไปทางไหนไม่รู้ ไม่ได้สนตัวล่าแล้ว ล่าแต่ไม่เห็นมาเลยเอา มันก็มาอยู่มั้งแต่เพื่อนมันตุย อ่ามันเริ่มมาแล้วที่โรงงาน
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
รับทราบ
โดนล่าซะแล้ว อ่ะ มันอยู่โรงงานนะตัวล่า วันนี้พี่ก็จะวิ่งไปหามันแล้วไอ้ตัว อ้าว ยังไม่ทันได้ไปยิงมันเลย มันโดนยิงแล้วอ่ะตัวล่า โอ้ ไม่ได้สังหาร มีคนสังหารให้แล้ว มีคนจัดการให้แล้วตัวล่า และคนนี้ไม่รู้มาอะไรไม่รู้ ไม่รู้เขาจะเอาอะไร เอ้า นี่ก็มาแอบอยู่บนป้อมนะว่าตรงไหนมันจะมานะคะ ใครดูอยู่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะกดใจกดติดตามคอมเมนต์ได้นะคนดู
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มีแอปแดงด้วยฝากไปกดติดตามแอปแดงด้วยนะโบราเล่นชิว ช่องนี้ที่พี่ลงจะเป็นช่องสตรีมนะคะ ช่องใหม่ เพราะช่องเก่าผู้ติดตามสองหมื่นสาม
แถวนี้มีเสียงฝีเท้า
เกือบสองหมื่นสี่โดนแบนถาวรไปแล้ว อันนี้เป็นช่องใหม่นะคะที่พี่เริ่มต้นใหม่เลย สมัครใหม่เลย <laughs> เป็นช่องที่สมัครใหม่เลยเริ่มต้นใหม่ ตอนนี้พี่ก็พบศัตรูให้ยิงยิงน้ำแข็งมันตกมาเมื่อกี้
ขอบคุณนะ
ไอตัวนี้ก็หมดตีไปนะคะ เพื่อนล้มเมื่อกี้ยิงทะลุน้ำแข็งศัตรูตกจากน้ำแข็ง <laughs> ไอ้ปืนอะไร เอ็ม หกสิบ หรือเปล่า นั่นศัตรูมันอยู่บนเนี่ยพี่ไปยิงเจาะน้ำแข็งมันก็ตกลงมา
ของอยู่นี่
อยากได้อ่ะขอบคุณนะ
ตั้งตัวไม่ทัน หาทำมากเลยนะ ตอนนี้พี่ก็ได้มาหกคิวแล้วนะคะ วงก็เริ่มมาแล้ว ก็ปล่อยซานติโนไปก่อน แล้วก็วาร์ปเนี่ย ทักษะการใช้ซานติโน
อยากได้เงินซื้อ item
กลับมาเล่นซานติโนแล้ว ตอนนี้เขาก็ยิงกันนะ เจอไอ้ตรงนี้สองตัวค่ะ ยิงตกไปตัวหนึ่ง ล้มไปตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่ง อ้าว ไปไหนไม่ให้ไป ไม่ให้ไปค่ะ ตุยเลยค่ะ สองตัว ไอ้ตัวนี้ขับรถมานะคะ พี่กำลังจะช่วยเพื่อนอยู่ โลเป็ดมันเป็ดมันหลายตัวเหลือเกินชื่อเพื่อน โลเป็ดเป็ดเป็ด โลเปเป็ดเป็ดเป็ดนะ ตอนนี้พี่ก็ได้มาเก้าคิวแล้วค่ะ วงก็แรงนะคะ จะจะเข้าวงแล้วค่ะ สลับปืนผิด ก็เจอตัวข้างบนอีก โอ้ย เจอตัวข้างบนนะ มันแทบจะตุยอยู่แล้วอะ มันแทบจะตุยอยู่แล้ว แต่มันเป็นภูเขาอะ มันยิงไม่ได้อะ
พบศัตรูแล้ว
อันนี้พี่ก็จะเริ่มจะเข้าวง ยังไม่ได้พันยาเลยตอนนี้พี่พลาดมาก มาดูนะ พี่กำลังจะยิงตัวข้างบนอยู่ เอ้า พี่ได้ไปอีกหนึ่งคิว แต่พี่พลาด พี่ พี่ พี่ไม่ได้พันยา เมื่อกี้พี่ก็ได้มาสิบคิวแล้ว พี่ไม่ได้พันยาและโดนตัวซ้ายมือยิง ตุยเลยค่ะ ตอนนี้ก็ได้มาสิบคิว แล้วเพื่อนก็ ยังไงจังหวะนี้เพื่อน ยังไงคะ โบไหวแล้ว